โอ้ยโคตรหนักเลย
โยนลงน้ำมันมันหาย
ทุกคนเมื่อกี้เราเจอของนะครับแล้วก็อยู่กล้องมันก็ตัดนะครับคลิปหายไปเลย เราเจออะไรไม่รู้นะครับเนี่ย เออเป็นไรอะ คลิปหายเฉยเลย นี่เป็น
เครื่องร้อนป่ะ
ไม่แน่ใจ
ผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลย
เออเอ้ยอยู่คลิปหายเฉยเลยขุดอันนี้
เออ
ใช่ปะ
เออ
ไม่เคยเป็นนะปกติ
คืนนี้กูนอนละเมออีกแน่
เรียบร้อย
อ่า
ไม่อยากทำอะไรวะวันนี้
เราเจอขันโบราณหรือเปล่า
ปลากระป๋อง
อืม ปลาป้อมโบราณ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซา
เฮ้ยเห็นไม้เขาอยู่ไง
กระป๋องอะไรที่ดัง พี่
อะไรเนี่ย
ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซา
เฮ้ยรอบดิ
เดี๋ยวขยนเหล็กถนนไปที่นี่
เออมันถนน
เจออีกแล้วนะ
เนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจออีกแล้วไม่รู้อะไร
ไหนดูดิ ระเบิดเปล่าเฮ้ย
ศิลาจารึก
ต้องถ่ายปะ ต้องถ่ายปะวะ
งัดออกสิ ใช่
เราเจออะไรไม่รู้นะ โอ้ยโคตรหนักเลย
โยนลงน้ำแน่
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ
ว่าแล้ว สดชื่น
ไหนดิ ที่มันเท่วะ เฮ้ยทองแดง
ให้ดูดิดูมุมกล้องให้หน่อย
ทองแดงหรือเปล่า
ดูมุมกล้องให้หน่อย ปิดเครื่องก่อนสำคัญ ดูมุมกล้องให้หน่อยดิ
ใช่โอ้พอดีเลย
เราเจออะไรไม่รู้นะครับเออ มีปะ เนี่ยตอนนี้เราเจอ ของลึกลับนะครับนี่ วันนี้ถ่ายเนี่ยนะ เราเจอของลึกลับนะครับ
ภาษาไทย
ใช่เหรอเอา Google แปลนะ
อืม
เนี่ย
เนี่ยวิทยาลัยรามคำแหง
หืม
เนี่ย วิทยาลัยรามไอ้วิทยาลัยรามคำแหง
กล้องไม่โผล่อะ
เนี่ยถ่ายใกล้ดิ
เจออะไรไม่รู้อะ
ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยถ่าย
นี่นะครับอีกมัน
เนี่ยเดี๋ยวดูดิ
โอ้หนักที่หาย
เจอยัง นี่แหละทองแดงทองแดงวะ
เฮ้ย
ระยะดูดิ
บุบหมด
ป่าอะไรก็ไม่รู้มั้ย
เฮ้ยยังมีอีกเลย
มีเหรอ
ภาษาอะไรก็ไม่รู้
ใช่เหรอ
แต่ว่ามันเป็นรูปพระนะเนี่ย
ไม่มีเหรอ
ใช่เลยลูกพระ เนี่ย ใช่ปะ
ตรงไหนบอย ตรงไหน นี่ไงเจอละ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ที่อะไร
อะไรวะ ใครเอาอะไรมาทิ้งวะเนี่ย ผมว่าใครเอาอะไรมา เราเนื้ออะไรที่เจอนี่ก็ตรงนี้ ตอนนี้ก็เจออะไรไม่รู้นะครับ มีปะ
มีอีกอะ
เฮ้ยจริงดิ อะไร
คือเราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะทุกคนเพราะว่า
มันไม่ไหว
อุปกรณ์จอบเล็กมันไม่ไหวจริงๆนะ
จอบตามมาแล้ว
และดินแม่งโคตรจะแข็งนะครับ ตอนนี้เราก็ให้คน ที่บ้าพลังที่สุด ในการขุด
มานะ
หัวหัวหัวพี่
โอ้ยเฮ้ย
เราจะก็ยังเจอเพิ่มอยู่นะ เราจะก็ยังเจอเพิ่มอยู่นะ
เราเจอเหล็กนั้นเลย
เราสามารถเอาไปขายได้ มันก็ยังมีอยู่
<laughs> อะไรวะ
ดูดิต้องขุดลึกมาก
ไม่ตรงนู้น น่าจะฝั่งนู้นนะเพราะว่า
โอ้โห
อยู่ติดดินนู้น
โอ้โหอยู่ใต้รากไม้เลย
ตอนนี้ก็ได้ทะลุไปถึงฝั่งโน้นนะ
ตอนนี้ใต้รากไม้นะครับทุกคน
รากไม้
โกโปรก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ก็ มันคลิปหายไปสองรอบแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร มันเจออะไร นั่นนะ ตอนนี้เราเจอแต่เหล็กนั่นเลยนะ ว้ายแสบหู ลดเสียงนะ เราก็เจอนี่เนี่ยเจอนี่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยดูให้เดียวได้แล้วมั้ง
อืม
อะไรอะ
นี่เหมือนปุ๊ก
อะไรอะ
นี่เหมือนปุ๊ก
เอ้ยคืออะไรไม่รู้